คุณรู้สึกไหมว่าบางหมู่บ้านไม่ควรกลับไปเหยียบอีก เสียงฝนพรำกับเสียงนาฬิกาเก่าบนผนังบ้านยายยังคงดังก๊อกแก๊ก มันเป็นคืนแรกที่ผมกลับมาอยู่บ้านเกิด หลังจากหายไป10 ปี ผมชื่อกล้า บ้านเกิดผมอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ชายแดนลาว ในเขตอุบล ผมไม่เคยคิดจะกลับมาที่นี่อีก จนกระทั่งยายของผมตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ตอนที่เจอศพ ยายดูเหมือนคนโดนดูดข้างในไปหมด ผิวแห้งเหี่ยว ดวงตาเบิกโพลง จนหมอบอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แต่แรมเพื่อนสนิทของผมที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่เชื่อเรื่องแบบนั้น เฮ้ยกล้า กูว่าไม่ใช่หัวใจวายว่ะ มันเป็นของมึง มึงเชื่อกูดิ กะมันกลับมาแล้ว ผมยังไม่ทันได้ถามว่าแรมหมายถึงอะไร ก็มีข่าวแปลกๆแพร่ออกมา ชาวบ้านเริ่มล้มป่วยตาย มีอาการเหมือนกันหมด ตัวเย็นจัด ดวงตาเบิกโพลง เหมือนถูกดูดอะไรบางอย่างออกจากข้างใน คืนนั้นผมกับแรมตัดสินใจเดินไปดูศาลเก่าที่ท้ายหมู่บ้าน ศาลที่ว่ากันว่าสมัยก่อนเคยใช้ขังผีกะ ก่อนจะถูกหมอผีเผาทิ้ง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย ไอ้กล้า มึงเห็นไหม มีคนอยู่ข้างใน ไม่นะ นั่นมันผู้หญิง ผู้หญิงท้องแก่ เราเห็นเธอเดินวนอยู่รอบศาล ร้องไห้สั่นๆ เหมือนกับหาทางออกไม่ได้ ก่อนที่บางอย่างจะพุ่งเข้าใส่เธออย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วป่า เงาดำๆเลื้อยออกจากพื้นเหมือนควัน ใช่ผีกะ ผมกับแรมวิ่งหนีกลับบ้าน จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นมีข่าวว่าหญิงท้องแก่ที่หายตัวไปจากบ้าน ถูกพบเป็นศพกลางศาลเก่า ท้องแฟบแบน ดวงตาเบิกโพลง แรมกระซิบเบาๆ มันไม่ใช่ผีกะ มันมีผีเป้าด้วย กูเคยได้ยินยายเล่าว่า ไอ้ผีสองตัวนี้ไม่ลงรอยกัน ถ้าใครไปแย่งเหยื่อของอีกฝ่าย มันจะฆ่ากัน หลังจากคืนนั้น ผมกลับมาอยู่ในตัวเมือง แต่ความสงบอยู่ได้ไม่นาน ฝันร้ายตามหลอกหลอนทุกคืน แรมในร่างผีกะยังคงปรากฏในเงามืดของความคิดผม เขาพูดกับผมทุกคืนว่า เรายังไม่จบ มึงต้องกลับมาก่อนทุกอย่างจะสาย และมันก็สายไปจริงๆ ชาวบ้านเริ่มตายอีกครั้ง คนที่เคยรอดจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กลายเป็นเหยื่อ ผมได้รับโทรศัพท์จากหมอผีหญิงคนหนึ่งชื่อว่าพนอ เธอบอกว่าเป็นศิษย์ของยายผม และได้รับคำสั่งไว้ว่า หากผีกะคืนชีพ เธอต้องตามหาผู้ที่มีสายเลือดหมอคง เพื่อสะกดมันอีกครั้ง เธอพูดเพียงสั้นๆว่า กล้า ถ้ามึงไม่สู้ มันจะเอาทุกอย่างของมึงไป ไม่ใช่แค่ชีวิต ผีกะในร่างแรมยังคงซ่อนตัว แต่มันเริ่มครอบงำคนอื่น ผสมเลือดของผีเป้าที่เหลืออยู่ สร้างร่างใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ชาวบ้านบางส่วนกลายเป็นเหมือนซอมบี้ในคราบมนุษย์ แรมเรียกมันว่าร่างเงา ผมเรียนวิชาหมอคงจากพนอ การวาดยันต์ การใช้เลือดไก่ดำเสริมพลัง การใช้เข็มอาคมแทงสะกดผีในร่างมนุษย์ พนอเตือนผมว่า เมื่อถึงเวลาต่อสู้กับแรมจริงๆ ผมต้องตัดใจ เพราะเขาไม่ใช่แรมอีกต่อไป แต่ผมยังไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าแรมยังอยู่ข้างใน เสียงกลองเพลดังจากป่าลึก แรมในร่างผีกะนั่งอยู่กลางวงเลือดรอบศาลเจ้า ด้านหลังเขาคือฝูงเงาดำที่เริ่มแยกเขี้ยวใส่พวกเรา กล้า มึงมาก็ดี กูรอมึงอยู่ มาช่วยกูทำลายความอยุติธรรมของหมู่บ้านนี้สิ ผมยืนเงียบ หยิบยันต์แผ่นสุดท้ายออกมา ก่อนจะเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับเขาโดยลำพัง ผมพยายามพูดกับเธอ ให้ความทรงจำในวัยเด็ก ใช้ความรู้สึกจริงๆ ที่ยังเหลืออยู่ แรมเริ่มลังเล สั่นไหว แต่ร่างผีกะในตัวเขาเริ่มต่อต้าน กูจำได้ กล้า หนีไป แรมต่อสู้กับผีกะในตัวเองจนร่างสั่น ผมอาศัยจังหวะนั้นแทงเข็มอาคมลงที่หัวใจ พร้อมวาดยันต์ลงกลางหน้าผากเธอ ผีกะกรีดร้อง แสงสว่างพุ่งออกจากตัวแรม ศาลถล่ม ฝูงร่างเงาสลาย แรมล้มลง เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาอีกครั้ง เขาหายใจเฮือกสุดท้าย จับมือผมไว้แน่น กูขอโทษจริงๆ กล้า ขอบคุณที่ยังเชื่อในกู แม้ในวันที่กูไม่น่าเชื่ออีกแล้ว เขาหยิบผ้ายันต์ผืนเล็กที่ผมเคยเขียนเล่นสมัยเด็ก ยื่นส่งให้ผมด้วยมือที่สั่นไหว มึงยังจำได้ไหม เราบอกกันจะปกป้องหมู่บ้านนี้ด้วยกัน กูผิดเองที่เลือกทางผิด เขายิ้ม และร่างก็กลายเป็นธุลีปลิวตามลม ผมทรุดลงร้องไห้ เงียบๆ ฝนตกลงมาพอดี เหมือนฟ้าร้องไห้ เพื่อนของผมด้วย พนอเดินเข้ามา วางมือบนไหล่ผม บางทีการเป็นหมอคงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับผี แต่มันคือการสู้กับใจตัวเองด้วย กล้า มึงทำดีที่สุดแล้ว เราทั้งสองคนกลับออกจากหมู่บ้าน ซากศาลเจ้ากลายเป็นเถ้า ไม่มีใครเหลืออยู่ตรงนี้อีก ยกเว้นความทรงจำ และเงาจางๆ ที่ผมเห็นแวบหนึ่ง แรมยืนอยู่ใต้ต้นโพธิ์ท้ายศาล ยิ้มให้ผม มือเขาชูสองนิ้ว เหมือนสมัยเราเล่นเป็นฮีโร่ด้วยกันในวัยเด็ก ผมหยุดยืน หันกลับไปร่ำลา ไหว้สามครั้ง ขอบใจนะเพื่อน